กระเทยเพื่อชีวิตอีสิงโอ้ยอีสตรอเบอรี่อีฝรั่งอี
มีอะไรในใจกับกูวะเนี่ย
กระเทยเพื่อชีวิต
กูไม่สนหรอกตายเป็นตาย
เอ้ยไปอีสิงไปอีสิงไปเฮ้ย
กูจะอยู่กี่ปีก็ได้ <laughs> ถ้าไม่มีมึง
เอา สวัสดีครับ เว้าอีสานกับอ้ายคำแคน มื้อนี้ต้องคำนี้แล้วล่ะครับหยุมหัว หยุมหัวนะครับมันเป็นคำกริยาก็คือการเอามือหยุมหัวนั่นแหละครับ
สุดยอดเลยพี่
แต่ถ้าเป็นศัพท์ของวัยรุ่นสมัยใหม่มันก็คือการหยอกล้อกันนั่นเองครับมันเป็นการออกแนวที่เด่นที่จริงอะครับหรือบางครั้งเขาสามารถใส่ในเวลาเขาหัวร้อนได้ครับอยากสิจิกหัวคนนั้นคนนี้นะมาหยุมหัวมาตบครับ ยกตัวอย่างนะคะดิฉันน่ะสิย่างไปชนแก้วกับนุ่มโต๊ะข้างๆแต่ถืออีกระเทยเท่าอ่ะมาตัดหน้าไป
ใครว่าเราเป็นตุ๊ดก็ไม่ต้องไปสนใจมัน
ฉันเลยห้องขึ้นว่ากูอยากหยุมหัวมึงเด้
อีแคนกูบ่จบดอก
มาไป
อีซิงอีซิง
ไม่มือมันเป็นขี้อย่างเงี้ย
อีซิงอีซิง
ปวดขี้
อีซิง อย่าลืมติดตามเว้าอีสานกับอ้ายคำแคน เลิกครับพี่น้อง
มึงยังมาฝาก รอยแผลไว้ในใจกูอีกเหรอ
ไอ้ไอ้อีเถาไอ้อีซิง หยุมหัวนะครับ มันเป็นคำกริยามันก็คือ หยุมหัวนะครับมันเป็นคำกริยาก็คือการเอามือหยุมหัวนั่นแหละครับแต่ว่า มันเป็นการออกแนวทีเล่นทีจริงครับ ออกแนวทีเด่นที่จริงอะครับดิฉันจะเดินไปชนแก้วกับหนุ่มโต๊ะข้างๆแต่กระถือกระเทยเท่าตัดหน้าไปก่อนดิฉันเลยห้องไปว่ากูอยากหนุ่มหัวมึงเด้
แล้วพี่สิงห์ก็ตะโกนกลับมาอีแคนกูไม่ยอมมึงดอก
เออ เออดิฉันก็เลยห้องไปว่าเออนะ ดิฉันก็เลยห้องไปว่า กูอยากหยุมหัวมึงเด้
แคนกูไม่ยอมมึงดอก
กระเทยเพื่อชีวิต นี่อีซิง
พูดเรา ต้องเล่นกันยาวๆแล้วก็
เล่นยาวมันจังหวะมันเข้าไม่ได้ไง